หน่วย ต้นไม้ที่รัก
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของต้นไม้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีนิทานสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ
นี่เธอ เช้านี้อากาศสดชื่นจัง โอ้ ต้นไม้นั้นออกผลออกลูกเต็มไปหมดเลย ฉันอยากลองปลูกมั่งจัง แต่ฉันปลูกไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ในโรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และมีที่ให้เราไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ในโรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และมีที่ให้เราไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะ ว้าว ดีเลย ฉันจะได้เอาไปเป็นความรู้ ว้าว เธอ สองข้างทางนี้มีต้นไม้เยอะไปหมดเลย ดีจังเลยนะ นี่ใช่ไหมที่เป็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ ใช่ใช่ใช่ดูแล้วทำง่าย แต่รอเวลากว่าจะโตเป็นต้นใหญ่ๆ เราต้องดูแลอย่างดี โดยเริ่มจากเมล็ดจนเติบโตเป็นผลออกลูกอย่างนี้ ที่เธอเห็นไง ฉันจะสอนเธอปลูกต้นไม้ เธอไปเอาจอบมานะ เอามาขุดดิน แล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์ที่เราอยากจะปลูก ใส่ปุ๋ย และเอาดินกลบ รดน้ำ ทำอย่างนี้ก็เสร็จแล้วหมั่นดูแลรดน้ำพรวนดินทุกวัน ได้เลย แล้วเรามารอดูกันนะ ว่ามันจะโตขนาดไหน <laughs> หลังจากปลูกต้นไม้เสร็จ ช่วงเวลาก็ผ่านไป1 สัปดาห์ 1 เดือน 1 ปี จนมาถึง 10 ปี ต้นไม้ได้เติบโตขึ้นมา เพราะการดูแลเป็นอย่างดี จนออกดอกออกผล ก้านและกล้วยได้มาดูต้นไม้ที่ตนเองได้ปลูก ทั้งสองมีความสุขมาก และได้ไปสอนลูกหลานเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ สอนต่อๆกันมา จนแถวนั้นมีแต่ต้นไม้ อากาศก็สดชื่นและแจ่มใส
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของต้นไม้กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
โทษของต้นไม้ นอกจากประโยชน์ของต้นไม้แล้ว ก็ยังมีโทษของต้นไม้ด้วยนะคะเด็กๆ ต้นไม้สูงใหญ่ที่ปลูกใกล้บริเวณบ้าน เมื่อเจอลมพายุรุนแรง อาจจะโค่นล้มทับบ้านของเราได้นะคะเด็กๆ หรืออาจจะโค่นล้มถนนกีดขวางการจราจร หรืออาจจะโค่นล้มทับทรัพย์สินต่างๆ ทำให้เสียหายได้นะคะ และโทษอีกอย่างหนึ่งของต้นไม้นะคะ ก็คือต้นไม้บางชนิดเป็นพิษเมื่อเด็กๆไปสัมผัสโดนอาจจะมีอาการแพ้ หรือถ้าเด็กๆได้รับประทานเข้าไป อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะเด็กๆ
ค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้โทษของต้นไม้กันไปแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นเกมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับแล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมหาสีที่ตรงกับรูปภาพให้ถูกต้องนะครับมีด้วยกันทั้งหมด8ข้อ8คะแนนนะครับน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับข้อที่1นะครับข้อใดต่อไปนี้มีสีแดงพร้อมแล้วให้เวลาคิด8วินาทีนะครับจับเวลาหมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่ข้อที่2นะครับข้อใดต่อไปนี้มีสีเขียวเฉลยข้อที่2นะครับคำตอบคืององูข้อที่3นะครับผมข้อใดต่อไปนี้มีสีม่วงคำตอบข้อที่3ก็คือขอไข่ข้อที่4นะครับข้อใดต่อไปนี้มีสีเหลือง เฉลยข้อที่ 4 ก็คือคอควาย ข้อที่ 5 สีชมพู คำตอบข้อที่ 5 นะครับ งองู ข้อที่ 6 สีดำ เฉลยข้อที่ 6 คือ คอควาย ข้อที่ 7 นะครับผม 7 สี หมดเวลานะครับ เฉลยคือ ขอไข่ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 8 ข้อใดต่อไปนี้มีสีส้ม เฉลยข้อที่ 8 นะครับ คำตอบคือกอไก่ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมการหาสีให้ตรงกับรูปภาพนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เล่นเกมสนุกกันไหมคะ สัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยต้นไม้ที่รักกันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย 1. ลักษณะรูปร่างของต้นไม้ 2. ส่วนประกอบของต้นไม้ 3. การบำรุงรักษาต้นไม้ 4. ประโยชน์ของต้นไม้ และ 5. โทษของต้นไม้ค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ คุณครูฝากให้เด็กๆอ่านหนังสือ ทำการบ้าน และช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ